มาได้คีย์การ์ดมาแล้ว ลองเปิดบังเกอร์นี้ดูซิ ใช้ได้หรือเปล่า นี่ไงที่เรามาตอนแรกแล้วมัน เปิดไม่ได้ ไม่เอาเสียงเพลงได้ไหม ข้างในน่าจะมีประเด็นว่ะ เปิดได้ไหม เปิดได้ด้วย โอ้โห โอ้โห เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย อันนี้อะไรลงยิมเหรอ โอ้โหกำลังอร่อยเลยลูกพี่ กำลังอร่อยกันเลยนะลูกพี่ นั่นนะ จุกเหรอ สับ4ทีว่ะ ภายใน4ทีต้องเอาให้ลงอะ เราจะได้เสียกระสุนแค่นัดเดียว กำลังออกกำลังกายกันเลยเหรอครับ ผมมาขัดจังหวะอะไรพี่เปล่าครับ ฟิตเนสกันเลยนะ ฟิตเนสเลยนะ เฮ้ย มี พนักงานต้อนรับด้วยว่ะ เราต้องเข้าไปใช้บริการซะหน่อยนะ Reception โอ้โห ความสุภาพไม่ได้เลยอะ ต้องแจ้งแล้วเนี่ย แจ้งใครได้บ้างเนี่ย โอ้โห ดูพนักงานโรงแรมดิ Reception ที่นี่แบบ ไม่ได้เลยอะ เฮ้ย กระสุนหมด โอ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย เป็นไง รีโหลดมือเดียว อะไรเนี่ย บั๊กเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ห้องอาบน้ำ หรูจังวะ สระน้ำ โอ้หรูเกิน นี่น่าจะแบบ ออกกำลังกายมากไปอ่ะ ปั่นมากเกิน เหนื่อยแล้ววูบ นี่พี่คนนี้เขานอนพักเอาแรงอยู่ อุ๊ย โห ลูกซองดีกว่าวะ ลูกซองสิไม่ใช่ธนู มา ไหน นี่ โห ชักมือเดียวด้วย นั่นแหละไม่โดนหรอก ติดประตูอะเด้ โอ้โห มีอีกไหมเนี่ย โอ้โห อยู่ข้างนอก ไต่เป็นสไปเดอร์แมนเลยอะ เข้ามาไม่ได้หรอเซ่ นี่ยิงได้ไหม ไม่ได้ เพื่ออะไรเนี่ย ไปชั้น2ดีกว่า โอ้โห โคตรสวย ดูดิ แบบ VIP สุดๆเลยอะ แล้วทำไมไฟเขาไม่เปิดกันเหรอที่เนี่ย อ้าวโห รบกวนเขาไหมเนี่ย หลับกำลังหลับสบายเลย โอ้โห นี่ละเมอตกไอ้เก้าอี้ไปแล้ว อันนี้มีอะไร โอ้โหอันนี้เป็น เวทีเป็นบาร์เฮ้ยกีตาร์ ว้า เอเคเล่นเป็นด้วย อ่ะไม่ได้เอาไว้เล่นเหรอ เอาไว้หวดเหรอ นั่นไง เล่นมือเดียว เล่นยังไงเล่นมือเดียว มือซ้ายถือไฟฉายอยู่เอามือไหนจับคอร์ดเนี่ย โอ้นี่เมาหลับคาบาร์เลยนะ ของเต็ม เต็มเก็บไม่ได้ โอ้หลับคาบาร์เลยอะ นี่ล่ะ โอ้โหชาวล็อกว่ะ มีโปรยเงินด้วย กีตาร์เสียบ จะโหดอะไรกันปานนั้นวะ เก็บไปทำไมในเงินเนี่ย นี่อะไรเนี่ยเกาะ อ๋อมันคือไหนดูที่สว่างสว่างดิ มันคือจุด แลนด์มาร์คในเกาะ มีสนามบินด้วย นี่ไงกอล์ฟ คลับ Entertainment Bunker มีโรงพยาบาลด้วยวันในเนี้ย คีย์การ์ดอีกแล้วเหรอ ว่าเอาไว้เปิดประตูไอ้สองบานเมื่อกี้แน่เลย นี่ไปไม่ได้ปิดทาง ประตูดวงบานไหนก่อนดี เอาบานข้างนอกก่อนดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวนะ เปิดบานนู้นดูดิ ทำไมมันเยอะจังอะ โอเคบานนี้เป็น ออฟฟิศ ไม่มีอะไรนะห้องเก็บของเฉยๆ ถ่านไฟฉาย มีแค่นี้ละมั้งตรงนี้ มา ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ แล้วก็ตื่นแล้ว ไม่ต้องตื่นได้ไหมเนี่ย หลับไปเลย มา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  มา ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก โอ้โห มุดเข้าไปได้ยังไงวะนะ หัวทำจากอะไรเนี่ย เป็นผีเหรอ โอ้โห เงียบเกิน เงียบจนหน้าขนลุกอะ
The island is rich in a special material known as solophyte. This material contains unique anti-aging properties.
อุ๊ย
Ancient texts describe a cube constructed from this material. According to these texts,
โอ้ย เสียจังหวะ อ่ะ ยิงเลยแล้วกัน เสียจังหวะ ทางไหนก่อนดี อ่ะ ทางขวาก่อนแล้วกัน เอ้ย คัตซีนว่ะ เอาอุ๊ย
It's not safe here. You're running out of time.
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
It's gonna happen again. You have to leave.
เอาแล้วมือเป็นไรอ่ะเพื่อน เอ้ย แล้วปืน โอ้โห อย่างมืดเลยอะ เดี๋ยวขอไปดูทางนู้นก่อนสิ
Recently,
โอ้โหโรงหนังว่ะ
our researchers have deciphered its activation cycle and anticipate the activation will amplify the youth-giving properties of the solophyte. Reset your body and yourself.
โอ้
Time is running out. Book your place now. Palace Springs,
เลื่อยไฟฟ้า
timeless luxury,
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้าละ
timeless youth.
มันเลื่อยยนต์ละ โอ้ย มีทางไปสองทาง ไปทางนี้ก่อน เกมนี้มีชีวิตติดอยู่กับไฟฉายจริงๆ ที่ทางออก แล้วก็มืดตามเคย มาโผล่ไหนวะเนี่ย นี่กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย 5 ทุ่ม